สวัสดีครับ สมาชิกช่อง Gsport Channel วันนี้อยู่กับผมเจ Gsport เหมือนเดิมในช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับย้ำว่าเราเจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับกับการพรีวิวพูดคุยก่อนเกมนะครับเพื่อจะให้คุณได้ดูฟุตบอลกันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราก่อนนะครับแล้วก็กดไลค์เพจ Gsport Channel ครับโดยเฉพาะยิ่งเดี๋ยวฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายกำลังจะมาแล้วในวันศุกร์หน้ารับรองว่าเข้มข้นแน่นอนนะครับกับช่วงเล่าก่อนแข่งไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคืนวันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก็แล้วกันนะครับฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติก็ยังมีคู่ที่น่าพูดถึงนะครับก็จะเตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับที่กรุงมอสโกครับรัสเซียจะอุ่นเครื่องเปิดบ้านเจอกับบัลแกเรียครับรัสเซียเนี่ยเป็นทีมที่ตีตั๋วไปเล่นยูโรรอบสุดท้ายนะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกเสมอโปแลนด์มา หนึ่งหนึ่ง จริงๆตัวหลักๆในทีมชุดนี้หายเจ็บกลับมาสองคนนะครับก็คือมาริโอเฟอร์นันเดสรวมไปถึงเดนิสเชริเชฟครับเกมนี้มีโอกาสได้ลงเล่นตัวจริงนะครับที่เหลือเนี่ยอเล็กเซมิรานชุกข้างหน้าเป็นตัวเก่าอย่างอาเตมชูบาเหมือนเดิมฝั่งของบัลแกเรียเนี่ยเป็นทีมเลือดใหม่นะครับที่กำลังสร้างทีมขึ้นมาครับไม่มียุคของดิมิทาเบอร์บาตอฟแล้วนะครับเกมอุ่นเครื่องล่าสุดคือการบุกเสมอสโลวาเกียมา หนึ่งหนึ่ง นะครับมีโบซิด้าคราเอฟมอนชิลสเตวาตินอฟนะครับข้างหน้าเป็นอาตานัสอิลีเยฟเป็นกองหน้าตัวเก่งนะครับคู่นี้ไม่ได้เจอกันมาแล้วเกินสิบปีครับผลล่าสุดคือการอุ่นเครื่องปี สองพันสิบ ปรากฏว่ารัสเซียชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับคือผมมองว่ารัสเซียเนี่ยเตรียมทีมเข้มข้นแน่นอนนะครับบัลแกเรียเนี่ยไม่ได้ไปเล่นยูโรรอบสุดท้ายดังนั้นโอกาสเป็นของรัสเซียครับแม้ว่าจะลองทีมแต่ว่าเกมนี้เล่นที่มอสโกต่อหน้าแฟนบอลที่เข้ามาดูได้ด้วยนะครับน่าจะเป็นรัสเซียที่ทำได้ดีกว่าครับเกมคู่นี้ติดตามกันได้เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับส่วนอีกคู่นึงเนี่ยผมเอาบรรยากาศของฟุตบอลลีกรองของสเปนนะครับเวลาตีสองตรงครับเป็นฟุตบอลเซกุนด้าเพลย์ออฟเลื่อนชั้นรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับอัลเมเรียจะเปิดบ้านเจอกับกิโรนาเกมแรกเนี่ยกิโรนาเปิดบ้านถล่มมาก่อน สามศูนย์ นะครับทำให้ได้เปรียบมากๆกับการที่จะเข้าชิงชนะเลิศเพื่อที่จะลุ้นกลับมาสู่ลาลิก้าสเปนอีกครั้งหนึ่งนะครับอัลเมเรียตัวหลักๆเนี่ยมีอากออาเกตาซี่ควนบียาซามูคอสตานะครับข้างหน้าเป็นอูมาซาดิกฝั่งของกิโรนาเนี่ย เกมล่าสุดก็คือการ ก็คือการนัดแรกก็คือการบุกไปถล่มอาเปิดบ้านถล่มอัลเมเรียมา สามศูนย์ เนี่ยครับถือว่ากลุ่มความได้เปรียบไว้เยอะนะครับตัวหลักมีโรดิโกมอนชูอิบราฮิมาเกเบ้นะครับแต่ว่าไปเด่นที่คู่กองหน้าครับก็คือโจเอลบาเซนัสที่เล่นกับมาบาดูซิลล่าครับโดยเฉพาะซิลล่านี่ยิงประตูต่อเนื่องเลยนะครับแน่นอนเงื่อนไขเนี่ยอัลเมเรียไม่มีทางเลือกครับต้องชนะถึงสามประตูเท่านั้นนะครับหากหวังจะได้ลุ้นในขณะที่กิโรนาเนี่ย option ง่ายเลยบุกมาเสมอก็ได้แพ้ หนึ่งศูนย์ ก็ได้แพ้สองประตูก็ยังเข้าชิงนะครับเรียกว่าเล่นง่ายกว่าเยอะสำหรับกิโรนาคือผมมองว่าเป็นเกมที่น่าจะอัลเมเรียน่าจะทำได้ดีครับแต่ก็ไม่น่าจะเพียงพอที่จะเข้าชิงชนะเลิศในการลุ้นเลื่อนชั้นนะครับก็น่าจะเป็นกิโรนาที่จะกลับไปเล่นมีโอกาสได้ไปลุ้นกลับไปเล่นในลาลิกาสเปนอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือสองคู่ที่นำมาฝากกันในช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Gsport Channel นะครับย้ำว่ายูโรกำลังจะมาแล้ว ติดตามไว้ไม่ผิดหวังนะครับ ทั้งโพสต์ ทั้งคลิปกด See First ด้วยเวลาเราลงโพสต์ คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ กับช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับ สวัสดีครับ